สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ การสอนถึงวิธีการทำสมาธิแบบง่ายๆนะครับ ที่คุณสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ นั่นก็คือการนั่งสมาธิโดยการ นับ หนึ่งถึงห้าสิบ นะครับ เป็นการเบสิกเบื้องต้นในการ ฝึกสมาธิในการ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าอานาปานสตินั่นเองนะครับ ซึ่งหลักของการนั่งสมาธิที่ตามพระพุทธองค์ได้ทรงสอนนั้นก็คือการ อานาปานสติและการวิปัสสนา ซึ่งหลักที่ผมจะสอนเนี่ยเป็นเป็นเป็นอย่างหนึ่งในอานาปานสติ แต่เป็นการฝึกเบื้องต้นให้สำหรับคนในชีวิตประจำวันครับ ที่สามารถที่จะ ไปนั่งสมาธิที่บ้านได้แบบง่ายๆนะครับ เป็นการฝึกค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับ โดยการนับตัวเลขนั่นเองนะครับโดยวิธีการอานาปานสติโดยทั่วไปจริงๆแล้วหลักของพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงสอนไว้ว่าเออ จะมีการนับการภาวนาอะไรต่างๆนะครับ หลักพระพุทธองค์คือให้ยึดติดกับธรรมชาติ ให้ยึดติดกับ เกี่ยวกับ ในเรื่องของการดูสภาวะ ของการปฏิบัติโดยทั่วไปนั่นคือการการดูในเรื่องของการหายใจเข้าหายใจออกนั่นเองนะครับ แต่ว่าโดย ปัจจุบันแล้วนะครับ จะมีการฝึกแบบหลายแบบในการเข้าในสูตรของอานาปานสตินะครับ ก็จะมีทั้งภาวนาพุทโธ นะครับ หรือว่าในเรื่องของอรหังสัมมาการท่องบริกรรมต่างๆ ซึ่งหลักต่างๆมันเป็นการนำพาให้สติได้ รวบรวมได้เร็วมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในสภาวะปัจจุบันนะครับ การรวบรวมสติมันยากนิดนึงนะครับเลยต้องใช้การบริกรรมมาช่วยนะครับ แต่ถ้าใครบริกรรมเก่งๆแล้ว มันก็จะนำพาเข้าสู่หลักพื้นฐานของธรรมชาติที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอนนั่นเองนะคือการ รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก นะครับนั่นคือหลักอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ อย่าไปยึดติดนะครับ อันนี้คือวิธีการที่จะนำพาเข้าสู่สมาธิเบื้องต้นเฉยๆ อย่างน้อยคุณก็จะได้ในในการที่จะสามารถที่จะรวบรวมจิตใจได้ง่าย เวลาเกิดสภาวะในชีวิตประจำวันทำให้ จิตใจคุณเข้มแข็งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มากระทบจิตใจในด้านปัจจุบันของคุณก็สามารถที่จะ วางใจได้เป็นกลางได้โดยไม่รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวไม่ว่าจะเป็นสภาวะ รักโรคโกรธหลงเข้ามาจิตใจคุณก็เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้กับ การดำรงชีวิตในปัจจุบันได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นหลักเบื้องต้นนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลานะครับนี่คือการอย่างที่บอกว่าอยากไปยึดติดนี่คือการนำพา ให้สู่ในการฝึกสมาธิเบื้องต้นในอานาปานสติก่อนที่จะเข้าในสู่ของการวิปัสสนาก่อนเอาไว้ครับ พร้อมกันเลยครับ หนึ่งถึงห้าสิบนะครับ โดยเราจะนับจากลมหายใจที่เข้าออกของเรา เดี๋ยวเรานับกันพร้อมกันถ้าเบสิกเบื้องต้นของการนั่งสมาธิที่ เอ่อได้ ได้ปฏิบัติกันมาไปจนถึงปัจจุบันนั่นคือการนั่งขัดสมาธินั่นเองมันจะทำให้เกิดสมาธิได้ง่ายขึ้นแต่หลายๆคนจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะท่าไหนก็ได้ที่สบายที่สุดเพราะว่าหลักของการนั่งสมาธิที่ ง่ายที่สุดนั่นก็คือ การทำให้จิตใจสบายสบายก่อนนะครับหรือว่าจะหัวเราะกับตัวเอง <laughs> หรือยิ้มนะครับยิ้มให้กับตัวเองสักนิดนึงก่อนนะครับเพื่อให้จิตใจมันรีแลกซ์นะครับเพราะว่าความสุขเนี่ยมันจะนำพามาให้เกิดสมาธิได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับใครที่มีจิตใจที่กำลังแบบขุ่นมัวกันอยู่มานั่งสมาธินี่ก็ยากลำบากนิดนึงกว่าจะเข้าสมาธิได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่จิตใจที่มีความสุขจิตใจที่ร่าเริงอยู่นะครับก็สามารถเข้าสมาธิได้ง่ายแต่ว่าถ้าคุณฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆผมรับรองว่าจิตคุณจะเข้มแข็งขึ้นคือถ้าเปรียบ เป็น power ของเราเนี่ยเปรียบเป็นเกมเนี่ยเราก็จะมีเลเวล มี power ที่มากขึ้นมากขึ้นพร้อมที่จะสู้รบปรบมือกับศัตรูที่เข้ามาในชีวิตประจำวันครับเดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่าฮะ เริ่มจากนั่งสมาธิเอาผมนะครับใครที่นั่งท่าไหนก็นั่งท่านั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะนับไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเริ่มเลยครับ หลับตาครับ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก จับที่ความรู้สึกหายใจเข้า และหายใจออกนะครับรู้สึกถึงลมหายใจ เข้า ออก เข้า ออก เริ่มนับเลยครับ หายใจเข้าหายใจออกจะนับหนึ่งนะครับ นับหนึ่งสองสามเริ่มเลยครับหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่หายใจดังๆนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ หายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆช้าๆนะครับ รู้สึกผ่อนคลาย สบายๆ นึกถึงแต่สิ่งดีงามครับ ใครนึกไม่ออกก็นึกว่าหัวเราะกับตัวเองไว้ มีความสุขครับ แล้วค่อยๆลืมตา เป็นไงบ้างครับ นี่คือการฝึกเบื้องต้นนะครับกับอานาปานสติโดยการท่องบริกรรม ซึ่งผมเลือกในเรื่องของการนับตัวเลขนะครับหนึ่งถึงห้าสิบ ผมคิดว่าหนึ่งถึงห้าสิบนี่กำลังพอดีนะครับสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันที่มันยุ่งเหยิงมีเวลาน้อยนะครับ ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รับรองว่าคุณจะได้พลังที่มากขึ้น พร้อมที่จะเอาพลังอานาปานสติไปเข้าสู่การวิปัสสนากรรมฐานต่อไปนะครับ วิธีของ นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่อยากจะนั่งสมาธิแบบเบื้องต้นนะครับ โดยการภาวนานับหนึ่งถึงห้าสิบนั่นเองนะครับ แทนการบริกรรมต่างๆนะครับ นี่เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับ อย่าไปยึดติดอย่างที่ผมบอก เมื่อคุณอานาปานสติมากขึ้น เดี๋ยวคุณจะเข้าสู่ในการอานาปานสติที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ อย่าลืมอย่างที่บอกทุกครั้งที่นั่งสมาธิทำจิตใจให้ผ่อนคลาย ยิ้มให้ตัวเอง หัวเราะกับตัวเองเข้าไว้นะครับ เข้าไว้ แล้วค่อยเข้าสู่สมาธิ เมื่อคุณฝึกไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจิตใจคุณจะเริ่มมีพลังมากขึ้นครับ พลังมากขึ้น คุณจะรู้สึกได้เองถึงการพัฒนานะครับ ฝึกทุกวันครับ เช้าเย็นนะครับ เช้าเย็น ถ้าใครยิ่งฝึกมากยิ่งได้มากครับ ถึงจะรู้ทฤษฎีมาก ทฤษฎีน้อย ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลย ถ้าคุณไม่ action นะครับ นะยังไงก็ขอให้ฝึกทุกวันนะครับ รับรองว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่างๆต่อไป ซึ่งเป็นจะเป็น step ในการนั่งสมาธิที่ถูกต้องนะครับ ตามหลักของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาลิ้นผมพันกันละ พระพุทธศาสนา แปลว่าผมไม่มีสตินั่นเองนะฮะ ตามหลักที่สำคัญของพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ เออ นั่นก็คือหลักของพระพุทธองค์ที่ทรงสอนไว้ว่านะครับ การที่จะเราจะมีสติได้นะครับ เราจะต้องฝึกอย่างนี้ ฝึกอย่างแรกคืออานาปานสติ การรวบรวมจิตใจให้เข้มแข็งนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ฝึกวิปัสสนา ใช้อานาปานสติ ใช้พลังที่มันเข้มแข็ง พลังที่เด็ดเดี่ยวนะครับ ค่อยพิจารณา พิจารณาสภาวะต่างๆที่เข้ามา แล้วก็วางมันลงวางอุเบกขา ดังเมื่อคุณทำได้คล่องแล้ว วิปัสสนาคล่องแล้ว โอ้โหเนี่ย คุณจะมีสติ แล้วสติเนี่ย มันมีประโยชน์มหาศาลอย่างมากๆ ทั้งในชีวิตประจำวัน ในการเจอสภาวะต่างๆ อารมณ์รักโลภโกรธหลงเข้ามาปึ้งเข้ามา รับรองว่าจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน แล้วคุณจะโยนทิ้งไปอย่างสิ้นเชิงครับ ไม่ได้เก็บไว้นะครับ เป็นกองขยะกองโตอยู่ในจิตใจ ฝากไปด้วยกับการนั่งสมาธินะครับ การ ภาวนานะครับ หนึ่งถึงห้าสิบ ขอบคุณครับ อืม ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับ